สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ใน Q&A Question and Ask ตอบถาม EP 1 ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าคำถามในวันนี้จะแปลกแค่ไหน มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอหยิบตัวช่วยในการอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะสำหรับคำถามก็ยืมโทรศัพท์คุณแม่มานะคะ มาคำถามแรกเป็นอันดับหนึ่งที่ถามเข้ามาเยอะที่สุดเลยนะคะคำถามแรกนั่นก็คือ พี่มีแฟนหรือยังคะ พี่ขอตอบไว้เลยแล้วอย่าถามอีกเนาะ เพราะว่า พี่ยังไม่มีแฟนนะคะ ยังไม่มีมาคำถามที่สองอันดับสองเลยค่ะ พี่อายุเท่าไหร่หรอ พี่อายุ13นะคะ ตีกลมๆว่า13เพราะว่าพี่เกิดปี51เดือนกันยาเนาะ แล้วมันจะครบอยู่แล้วก็12กับ13ก็เลยตีว่า13ค่ะคำถามต่อมานะคะ เรียกได้ว่าคำถามนี้ มีสองคำถามก็คือ พี่อยู่มอะไรคะ และโรงเรียนไหน พี่อยู่ม.1 นะคะม.1 พี่อยู่ม.1 ที่โรงเรียนสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ มัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุ โรงเรียนเก่าของพี่ก็คือ โรงเรียนผไทอุดมศึกษาค่ะ เรียกได้ว่าสองโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำเลยเนาะคำถามต่อมาคำถามที่สี่พี่สูงเท่าไหร่คะ พี่สูง 152ถึง160 นะคะ เพราะว่าพี่วัดล่าสุดคือ 2ถึง4 เดือนที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้วัดอีกเลย ช่วง 2ถึง4 เดือนที่แล้วพี่วัดกี่รอบก็ไม่เท่ากันสักทีเลยค่ะ ก็เลยเป็น 152ถึง160 นะคะคำถามต่อไป พี่ชอบสีอะไรคะ พี่ชอบสีอะไร พี่ชอบสีขาวนะคะ พี่ชอบสีขาวเพราะมันดูแบบสะอาดตา ดูแบบบริสุทธิ์ดีค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่พี่ชอบอันดับที่สองก็คือ สีฟ้าค่ะ มันทำให้พี่รู้สึกถึงน้ำทะเลเนาะ ต่อไปเลยคำถามนี้ก็น่าจะตอบง่ายๆนะคะ ว่าทุกคนก็น่าจะเคยโดนเนาะ พี่เคยโดนแม่ตีไหม พี่ขอตอบเลยนะคะ ว่าทุกคนย่อมเคยโดนแม่ตี แม้แต่พี่ คือเหตุการณ์อันเนี้ยบางคนอาจจะยังไม่รู้ ก็คือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นว่าช่วงป.1 ป.2 ค่ะ ตอนนั้นนะพี่เรียนประถมแล้วพี่ไม่ตั้งใจเรียนช่วงป.1 ป.2 ติดเกมติดเพื่อนไม่อ่านหนังสือตอนสอบ แย่ที่สุดเลยทุกคน แล้วก็ทำให้พ่อแม่เสียใจนะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าในสมัยนั้นพี่รู้สึกว่าทำไมแม่ต้องตี แต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่าแม่สมควรตีพี่จริงๆแหละค่ะ แต่แม่ตีไม่แรงนะ ดีใจมากที่แม่ตีไม่แรง คำถามต่อไป พี่ใช้แอป KineMaster ตัดต่อหรอ ใช่ค่ะ พี่ใช้ KineMaster ตัดต่อนะคะ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันเยอะพิมพ์ภาษาไทยสามารถเลือกฟอนต์เรื่องนู่นต่างๆได้ แล้วเพลงใน KineMaster ก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ ก็เป็นแอปตัดต่อที่สำหรับมือใหม่อย่างพี่ พี่ก็เลยใช้แอปนี้นะคะ คำถามต่อไป พี่เคยท้อหรือเปล่าครับ พี่เคยท้อนะคะ ท้อหลาย ๆ เรื่องเลยอะ ทั้งเรื่องการทำ YouTube ท้อในชีวิต ท้อในการทำข้อสอบ ท้อในการเรียน ในกรณีหลาย ๆ กรณีพี่ก็เคยท้อแหละค่ะ แต่ถ้าพูดถึงการทำ YouTube พี่เคยท้อเล็ก ๆ นะในการตัดต่อคลิป เริ่มเปิดช่องใหม่ ๆ พี่มีผู้ติดตามแค่3 คน พี่ก็เลยท้อๆนะ ว่าทำต่อไปมันจะสู้ไหวหรือเปล่า ทำต่อไปเรื่อยๆ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ ก็เป็นว่ามันก็เลยดีมีกำลังใจขึ้นมาหลายอย่างเลยค่ะทุกคน คำถามต่อไป พี่เคยแกล้งพูดให้ตัวเองเก่งกาจไหม ถ้าพูดถึงเรื่องในเกมก็ค่ะ ยอมรับเลยว่าเคย ก็ตอน1-1กับน้องนะนะคะ ก็พี่ก็ใช้ลีเลียน่าเนาะแล้วน้องนะเขาใช้เป็นเฟอร์เรนแต่ว่าถึงพี่จะแพ้ทางแค่ไหนพี่ก็สู้จนชนะค่ะ และพี่ก็เลยแกล้งพูดว่า ก็คนมันเก่งอ่ะเนาะอย่างเงี้ย
นะพี่เอิร์ธ
แล้วก็มีหลายหลายอีกหลายคำเลยนะ ถ้าพี่1-1กับน้องนะ แต่พี่ไม่กล้าปากดีใส่คนอื่นนะคะ
พี่เอิร์ธ
ว่าอะไรคะน้องนัท
นัดเล่นฟอเรนติโน่มาเป็นใจนัดเอาไง พี่เอิร์ธ
คำถามต่อไป พี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วหรอคะ พี่บอกเลยนะคะว่าพี่ทำ YouTube มา 1-2 เดือนค่ะ ประมาณเดือนกว่านะคะทุกคน เอ๊ะ หมดแล้วนี่นะ หมดแล้วทุกคน Q&A part แรกก็สั้นๆนะคะ EP แรก งั้นสำหรับวันนี้ถ้าอยากให้มี Q&A อีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดอะไรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye ไปแล้วนะ bye bye นะทุกคน